สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระพิเศษ EP ที่ 461 นะครับ 461 ครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับรายการละ200 บาทนะครับ200 บาททุกรายการเลยครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลข 1นะครับ สภาพสวยนะครับ ต่อไปหมายเลข 2นะครับ หมายเลข 2เป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข 2นะครับ หมายเลข 3นะครับเป็นพระรอดนะครับ พระรอดลำปางหลวงนะครับเนื้อทองผสมนะครับ พระรอดลำปางหลวงเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข 4นะครับเป็นชินราชนะครับ ชินราชใบเสมาเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข 5นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อโลหะนะครับ หมายเลข 6นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข 7นะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาธิราชนะครับ ปี 17นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นพระพุทโธน้อยเนื้อผงนะครับ หมายเลข9เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อหลวงพ่อเงินนะครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข10ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ คมชัดนะครับ11นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขปี18นะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับปี18นะครับ หมายเลข12นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับ เนื้อฝาบาทนะครับ เนื้อฝาบาทครับหมายเลข12นะครับ13เป็นพระรอดนะครับเนื้อดินนะครับ14นะครับเป็นหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลังมีจานนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับหมายเลข16นะครับ17นะครับ เป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ ปี36นะครับ ปี26นะครับพศลึกนะครับ ต่อโค้ดนะครับปี2526นะครับ18นะครับเป็นพระถ้ำเสือเนื้อดินนะครับ19นะครับเป็นพระคงเนื้อดินนะครับ20นะครับเป็นพระนาคปกเนื้อชินเก่านะครับ เป็นนาคปกนะครับเนื้อชินนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับสนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ